สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบขวัญอีกแล้วอยู่ขวัญในช่วงตะลุยโรงงาน
ตะลุยโรงงาน
วันนี้นะคะนี่ค่ะที่ขวัญยืนอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ขวัญจะพามาดูค่ะ เป็นตู้โชว์รุ่น Milli นะคะ เห็นไหมคะว่ามันสวยแค่ไหน ตู้โชว์ตัวนี้นะคะ body ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีคาปูชิโน่ค่ะ แล้วก็ตัดกับสีขาวแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานใกล้ๆกันก่อนนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีแบบนี้ค่ะ มีช่องให้เก็บของนะคะสำหรับวางของสะสมของโชว์อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะสามช่องด้วยกัน ถัดมานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นกระจกนะคะ ก็จะมีกระจกแบบนี้ เวลากดก็เวลาเปิดก็กดอย่างนี้นะคะ ก็จะกระจกก็จะเด้งออกมา ด้านในนะคะมีหลอดไฟดาวไลท์เป็นไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นกระจกแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นห้องสำหรับวางของเหมือนกันนะคะ ถัดมาก็ยังมีช่องที่วางของอีก แล้วก็จะมีช่องเก็บของ แล้วก็มีสองบานปิดเพื่อที่ปิดเปิดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยแล้วก็ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ คุณลูกค้าคนไหนที่อยากได้ตู้โชว์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนสีนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ ที่หน้าร้านของเราพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สาขาสว่างแดนดินค่ะ และใครนะคะที่ไม่สะดวกค่ะ เข้ามาช็อปออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พรทิพย์เฟอร์นิเจอร์มอลล์ ดอท คอม นะคะ และอย่าลืมไปกดติดตามขวัญในช่องทางด้านล่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขวัญลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย